มีวิธีเป็นสุขกว่ารวยพันล้านได้แน่นอนก่อนตาย ในหนึ่งพันคน ถ้าฟังผู้น่าเชื่อถือบอกว่า มีวิธีรวยพันล้านง่ายๆ ได้ผลแน่นอนในปีเดียว เกินเก้าร้อยเก้าสิบคนจะหูผึ่ง เกินเก้าร้อยคนจะลองทำ เกินห้าร้อยคนจะถอนตัวก่อนครบปี น้อยกว่าสิบคน อาจประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวพบว่ามันง่ายดังคำโฆษณาเลย ในร้อยคน ถ้าฟังผู้น่าเชื่อถือบอกว่า มีวิธีรวยพันล้านได้แน่นอนก่อนตาย เกินเก้าสิบคนอาจหูผึ่ง เกินห้าสิบคน อาจลองทำ อาจมีหนึ่งคนประสบความสำเร็จ และคนที่สำเร็จอาจพบว่า ก่อนตายนั้น อาจหมายถึงใกล้ตายก็ได้ ในหนึ่งพันคน ถ้าฟังศาสดาผู้น่าเลื่อมใสบอกว่า มีวิธีเป็นสุขกว่ารวยพันล้านได้แน่นอนก่อนตาย เกินห้าร้อยคน อาจสนใจฟัง เกินหนึ่งร้อยคนอาจลองทำ น้อยกว่าสิบมีสิทธิ์ทำสำเร็จ ไม่ใช่เพราะวิธีนั้นง่ายหรือยาก แต่เพราะวิธีนั้น สวนทางกับการรวยเป็นพันล้าน